สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีประมาณ สี่เรื่องนะคะของครม.นะคะ เรื่องแรกก็มีการอนุมัติงบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอนะคะ ในการของงบกลางในการศึกษาเรื่องพัฒนาที่อยู่อาศัยรอบพื้นที่สถานีรถไฟนะคะ ที่มีศักยภาพค่ะ ก็คือหรือที่เรียกง่ายๆว่าบ้านเพื่อคนไทยนะคะ โดยในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ เวลาบ่ายสองนะคะ สิบสี่นาฬิกาค่ะ จะมีกิจกรรมนะคะ เปิดบ้านเปิดให้ดูบ้านตัวอย่างนะคะ โดยเป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนเรื่องของที่อยู่อาศัยให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มทำงานหรือว่า first jobber ค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ก็ได้มีการเน้นย้ำในเรื่องของฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ว่าให้ทุกกระทรวงก็กำชับในเรื่องของการดำเนินการที่สั่งไปแล้ว สั่งการไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ให้ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังต่อเนื่องค่ะ เรื่องที่สามค่ะ ครม.ก็ได้อนุมัติหลักการร่างพรบนะคะ การประกอบธุรกิจสถานบันเทิง ครบวงจร Entertainment Complex ค่ะ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอค่ะ และให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณา โดยมีสาระเป็นการกำหนดให้มีกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนะคะ เช่นกำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจร และคณะกรรมการบริหารจัดตั้งสำนักงานกำกับการประกอบสถานบันเทิงครบวงจร แล้วก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนนะคะ ในเรื่องของเอ่อการอนุญาตให้ประกอบสถานบันเทิงครบวงจรค่ะ ก็วัตถุประสงค์นี้นะคะ ก็คือเพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของเอ่อการ การท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการลงทุนในประเทศตลอดจนแก้ปัญหาของเรื่องของการพนันที่ผิดกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะ แล้วก็จะทำให้เกิดผลดีต่อสังคมในอนาคตนะคะ ในภาพรวม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในการสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวยั่งยืนนะคะ หรือว่าให้เป็น man-made tourist destination น่ะนะคะ ที่เคยประกาศแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปค่ะ รายละเอียดก็กระทรวงการคลังจะนำเสนอต่อไปนะคะ เรื่องที่สี่ค่ะ ครม.ได้มีการเห็นชอบต่อร่างความตกลงการค้าเสรี ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปนะคะ หรือ เอฟตา นะคะ ที่ประกอบไปด้วยสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอร์แลนด์ และลิกเทนสไตน์นะคะ ซึ่งจะมีการลงนาม เอ่อ เอฟ ที เอ ระหว่างร่วมระหว่างการประชุม World Economic Forum ที่ดาวอสนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ